สวัสดีครับ ก็อยู่กันในเกม Unturned นะครับ ก็ เปิด เกมใหม่ล่าสุดเลยก็ ผมก็ พอจะเล่นเป็นบ้างแล้วนะครับ ก็ ระหว่าง ที่ยังไม่ได้แข่งเนี่ยก็ เรียนรู้อะไรแล้วนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ที่กำลังงงๆอยู่คือ เฮ้ย ผมจะไปไหนต่อดีเพราะว่า มันก็ ไปทางไหนก็เจอซอมบี้อะ คงจะต้อง นี่ นั่นพวกซอมบี้ที่ผมหนีมา ผมจะวิ่งไปยิงมัน ก็แท็บ ดอกกดตัว Backspace คือตรงไหนพี่อ้วน ดอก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  G G X G X ตัว X ตัว Place นี่คืออะไร Place พี่อุ่น place มันอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ย มันว่าอะไรอะ ปุ่มเนี่ยมันว่าอะไรอะ ไม่รู้ มันอยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ดวะ เป็นจุดมันเดี๋ยว จุด ปืนอยู่ไหนอะเดี๋ยวปืนทิ้งแล้ว อะไรอะได้ขวานแล้วกว่าจะได้หาตั้งนาน ก็ เกมนี้ก็ ผมเล่นมานะผมก็คิดว่า มันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่ออยู่นะ ก็ถ้าเกิดจะมาเล่นคลายเครียดตอน เย็นๆอะไรผมแนะนำอย่าเล่นเกมนี้นะเล่นเกมอื่นนะ เกมนี้เล่นแบบอยากเล่นก็เล่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวคลาสมันกดยังไงอะ
ไปไหนอะ
เฮ้ย
แต่ว่าหมูแกะกินแต่หนูกินไปเรื่อยแล้วมันหมดอ่ะมันหมดหมดเลยไง
คราฟไอเทมกดอะไรครับ
เสียดาย ต้องกินให้หมดเสียดายไม่เข้าใจอ่ะ เอาแล้วทำไมต้องถือขึ้นมาถุงเดียวไม่เข้าใจ
มาทางนี้ดีกว่า
แล้วทำไมต้องวางไว้ข้างล่าง ก็นึกว่าไว้ให้ใส่กล่อง กี่โมงหนูก็กินหมด กี่วัน เสาร์อาทิตย์ 18 วัน อีกินหมดยัง
นะยิงนะยิงนะยิงนะ ทำไมมีอยู่ลูกเดียวล่ะฮะ ไปตรงไหนก็มีแต่ซอมบี้ ตายแล้วช่วยด้วย ขอบคุณบั๊กของเกมนะ ไม่เอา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  เฮ้ เฮ้ เฮ้เล่นสุดแหละ โอ้ก็ พอแค่นี้ดีกว่าเนาะเกมนี้ก็อย่าขอ part 2เลยฮะไม่มีแน่ๆฮะ part 2ไม่มีแน่ๆอย่าขอเด็ดขาดครับ ก็ bye bye แค่นี้ละครับ